สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาแจก add-on แว่นตาแล้วก็หูฟัง แล้วก็ add-on ที่มาอัปเดตในเวอร์ชั่นล่าสุดเนาะจะมีอะไรมาดูกันเลย Add-on อันนี้จะเป็นหูฟังนะคะทุกคนหรือว่าเป็นแว่นนี่แหละ อันนี้จะเป็นแว่นสีชมพูน่ารักมากเลย น้องจะอยู่บนหัวแล้วแบบนี้เลยทุกคน อันใหญ่บักเอฟเลย อันที่สองก็จะเป็นหูฟังนะคะ แบบนี้เลย อันที่สามก็จะเป็นหูฟังสีชมพู อุ้ยน้องมีไฟช็อตด้วยทุกคน ใช่ไหมมันเหมือนมีแบบมีไฟความเป็นไฟอยู่ข้างในตัวเราอะ อันสุดท้าย อุ้ยก็ยิ่งช็อตไปอีก อุ้ยน้องกระตุกทุกคนเห็นปะ มีความช็อตแบบตึกๆเบาๆ เฮ้ยทุกคนเลิศนะ ไปลองนะ น่ารักดีอะมีความแบบ มีไฟในตัวแล้วก็แบบมีความกระตุกเงี้ย ตลกดี อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ add-on สีชมพูที่ทุกคนตามหาเจ้าของมาอัปเดตแล้วนะคะทุกคน น้องจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยสำหรับใครที่เป็นสายสีชมพูสายของน่ารักน่ารักต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าแบบเจ้าของเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเข้ามาใหม่นะ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนแล้วก็น่ารักด้วยละมุนตุ้น วิธีการหาน้องนะคะ ให้กดตรงบล็อกอิฐตรงบนซ้ายเนาะที่เขากำลังกดอยู่นี่เลยน้องก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ หาง่ายมากๆเลยทุกคนแล้วก็ของมีใหม่เพิ่มมาเยอะมากเลย ไปลองดูกันนะ ของน่ารักมาก อันนี้จะเป็นโคมไฟที่เป็นดอกไม้นะคะ ทุกคนมีหลายสีด้วย น่ารักด้วยสีพาสเทล วิธีการดาวน์โหลดทุกคนกดตามเขาได้เลยนะคะ คลิกตรงกรอบสีฟ้านะคะ เพื่อดูโฆษณาเนาะ จากนั้นคลิกตรงสีฟ้าๆอีกรอบนึงนะคะ หรือว่าทำตาม step 1 2 3 ได้เลย พอมาหน้านี้ก็คือเป็นหน้าเกี่ยวกับการดูโฆษณาเนาะให้ทุกคนอ่ะค้างหน้านี้ไว้สัก 20-30 วิให้ค้างนานๆนิดนึงเนาะพอเรากดย้อนกลับไปอ่ะน้องจะได้แบบขึ้นให้เราดาวน์โหลดได้เลย ไม่ต้องมาคลิกหลายรอบนี่ไง เราจะได้แล้วให้กด unlock content เลยค่ะ เราจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดกรอบสีน้ำเงินเหมือนกันเพื่อดาวน์โหลดนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วน้องก็จะขึ้นมาหน้านี้เลย ให้กดเปิดใน Minecraft ได้เลยค่ะ น้องก็จะเด้งเข้าไปในเกมเลย
วิธีการหา add-on เฟอร์นิเจอร์สีชมพูนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนตามเขาเลย ค่อยๆเลื่อนนะคะ นี่เลย add-on เฟอร์นิเจอร์สีชมพูจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไป จากนั้นทุกคนคลิกตรงคำอธิบายแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงลิงก์ดาวน์โหลดให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลย แล้วทุกคนต้องดูโฆษณาตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เลย คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นกดตามนี้เลยกดกรอบสีฟ้าๆเหมือนเดิมทำตามสเต็ป1 2 3 แล้วก็ดูโฆษณาเขาแนะนำให้ดู 20 วิขึ้นไปนะคะ น้องถึงจะขึ้นให้ดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวๆ โอเค กดย้อนกลับมานะคะ จากนั้นให้กด Unlock Content ค่ะ จากนั้นกดดาวน์โหลด แล้วก็กดเปิดใน Minecraft ค่ะ พอกดเปิดใน Minecraft แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งค่าเนาะว่าให้เราตั้งค่าแบบไหนบ้าง ทำตามเขาได้เลยนะคะ
พอเรานำเข้าใน Minecraft แล้วนะคะ ให้ทุกคนกด Play ค่ะ จากนั้นเลือกตรงดินสอเลยในแมปเก่าของเรา แล้วก็เช็คนะคะว่าเราเปิดปุ่มครบไหม ถ้าใครยังไม่ได้เปิดให้กดเปิดตามนี้นะคะ ที่เขาวงไว้เลย โอเค พอเราเปิดครบแล้วให้เรากดตรง Resource ค่ะ เช็คตรง My Pack จากนั้นกดเปิด Add-on ได้เลยนะคะ ทุกครั้งที่เราลง Add-on เราต้องมาเช็คกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดแบบนี้เลย จากนั้นคลิกตรง Behavior ค่ะ คลิกตรง My Pack แล้วก็กดเปิด Add-on ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน Enjoy นะคะ